ครับผมวันนี้คงกับช่องแจ็คกี้ Channel อีกแล้วครับ วันนี้เราจะปลูกต้นมะม่วงพันธุ์อะไรเนี่ย เออพันธุ์อะไรผมก็ไม่รู้ครับพันธุ์ขุดขีดหรือเปล่า โอ้โหมันต้นใหญ่ดีอ่ะผมก็ไม่รู้
เขียวเขียวใหญ่
พันธุ์เขียวใหญ่นะอืม แบบ ครับโคตรหนักเลยครับโอ้โหไม่ใช่ว่าเป็นสิบตันหรือเปล่าอ่ะโอ้โห แกถุงโอ้โห มันก็ฉีกอะไรอ่ะมันฉีกหนังวัวหนังควายเลยอ่ะโอ้โห ผมว่าผมแข็งอ่ะ ใช้คนฉีกประมาณอ่ะสิบตันอ่ะผมอ่ะแข็งแรงสุดอ่ะเออ ครับผมฉีกอ่ะ ดูครับกระเด็นใส่เท้าใส่ผมหมดแล้ว ใส่ตัวผมหมด โอ้โหหญ้าก็เต็มเลย โอ้มาวางสิโอ้โห หรือว่าผมแข็งเขาน่ะ โอ้โห
อ่าช่วยจับพี่พริก
จับดิโอ้โห อันนี้ รุ่นน้องผมอ่ะโอ้โห
ครับผมพี่ชาย
ก็แบบขี้ตีนผมอ่ะน้องกับหนู อย่าลืมไปติดตามช่อง TikTok ผมด้วยนะ โอ้โห
ชื่อว่าอะไรนะช่อง TikTok
ชื่อ Z O สามตัว Z ศูนย์ Z double O อ่ะสามตัว S S C A แล้วก็ยังวะ ขีดขีดข้างล่างอ่ะผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรกับ O สามตัว ไปติดตามครับ เพิ่งเปิดมาใหม่ด้วย
อ่ะกบดินกบดินเสร็จแล้วทำไงเนาะ
โอ้ไปเป็นรถน้ำ ล้างมือด้วยอืมเปียก
โอ้โหพนักงานตักน้ำก็ได้การ
ผมผมช้า
ใช้ได้
ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแซกกี้นะครับ บ๊ายบาย